วิดีโอนี้สนับสนุนโดย วสุธากรุ๊ปและฟิล์มลามิน่า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เยอรมันนะฟรังก์ฟรุตแล้วก็เราอยู่ที่ headquarter ของ Kia นะครับ แล้วก็ ข้างหลังนี้นะครับเป็น Kia EV9 นะครับ แต่ว่า บางคนก็อาจจะเห็นคันนี้แล้วก็ เฮ้ย อันนี้มันคล้ายๆ Kia Soul ไม่ใช่เหรอใช่ มันสี่เหลี่ยมคล้ายๆ Kia Soul แต่ว่ามันเป็น EV9 แล้วก็มันใหญ่มากแล้วนะครับ เกือบ 5 เมตรแล้วนะแต่คุณอาจจะไม่เห็นว่ามันใหญ่นะครับ จนถึงผมเดินใกล้รถ แล้วคุณก็เห็นว่ารถมันใหญ่แค่ไหน <laughs> ใหญ่มากเลยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ โอเค แล้วก็มันสี่เหลี่ยมกระจกข้างหน้านี่ครับ ก็อย่างนี้แล้วนะครับ <laughs> แล้วก็ มันจะใช้กระจก โอเค อันนี้มันเป็น concept car นะครับ มันก็คงไม่จะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยมันยังไม่มี อันนี้เป็นแค่ dummy นะ แต่ว่าเขากะว่าเขาจะทำกล้องนะครับ แล้วก็ล้อนะครับ 22 นิ้ว50 profile เลยเดี๋ยวจะดู ที่ไหนนะ275 50 22 นิ้ว บัลล่มเลยอะ ฮะแล้วก็ จะเช็คอะไรอย่างหนึ่งนะ ผมจำไม่ได้ชื่ออะไร ground clearance เนี่ย ถ้าคุณดูนะ คันนี้นะ มันเป็นแบบเหมือนจี๊ปเลยนะครับ ถ้าจะไปออฟโรดอะ ถ้าอยู่บ้านนอกนะครับ เนี่ย ลองเช็คดูนะ เราต้องเช็คที่มัน เราเช็ค เรายิงเลเซอร์ที่มันสูง ที่มันต่ำเราต้องเช็คที่มันต่ำสุดนะครับ มันเป็น 34 เซนติเมตร ปัดท่อ34 เซนติเมตร <laughs> คันนี้อ่ะไปออฟโรดได้นะ 34 เซนติเมตรเลยอ่ะ โคตรสูงเลยอ่ะ แล้วก็ โอเค จะให้ดูอย่างอื่นนะ เดี๋ยว โอเค ไปดูไฟหน่อย headlights โอเค เนี่ย มันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสไตล์แล้วนั่นนะ ฮะเลิศก่อน <laughs> แล้วก็มันจะมีสไตล์แบบว่าตอนนี้Kia เขาพยายามจะทำสไตล์แบบนี้นะ ให้ข้างหน้ามันเป็นแบบเขาเรียก Tiger แล้วนะมันจะเป็นคล้ายๆ Tiger เสือนะครับ ลึกนะ ผมก็เจอนี่ตั้งแต่โซล อันใหม่นะครับ มันก็จะเป็นกับ Kia ต่อไปนะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้โอเคคันนี้มันก็ขาดหลายอย่างนะ มันยังไม่มีกล้อง มันคงจะมีกล้องข้างหลังข้างหน้าอะไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดิน โล ไปรอบนี้ก่อนนะ แล้วก็ให้คุณดูนะครับว่าเป็นยังไงเนี่ย มันใหญ่มากเลยเนี่ย <laughs> แต่ว่า SUV มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม charge port เขากะว่าจะไว้ข้างหลังนะครับ แล้วก็โอเค ประตูข้างหลังเนี่ยมันเปิดไม่ได้นะ เขายังไม่ได้ดีไซน์ไปถึงนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าจะให้ดูนะ Can you open the doors, please? ถ้าเปิดประตูนะ Voila <laughs> โอเค ทำไม concept car ทุกคันมันจะต้องเปิดประตูเป็นอย่างเงี้ยเป็น suicide door นะผมก็ไม่รู้นะก็คงอยากจะให้มันคนมันว้าวมั้งแต่ว่า มันจะเป็นอย่างนี้เหรอใน production นะก็คงไม่เป็นนะครับ แต่ว่าแค่บอกนะว่าเขาก็ถ้าดีไซน์เนี่ยเขาทำยังไงก็ได้ เขาก็จะทำให้เป็นอย่างนี้ มันจะมี yoke wheel นะครับ มีจอใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ แล้วก็ มันมีหลายอย่างที่ผมจับไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่ค่อยเนี่ยอันนี้เราจับไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราจับเบาะได้นะ เขาก็กะว่ามันอาจจะเป็นอย่างนี้นะ มีที่กว้างดีเนี่ย แล้วก็ มีที่ใต้เบาะนะครับ ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น 6 เบาะนะ แล้วก็ เขาก็กะว่ามันจะพับเบาะได้ แล้วก็อาจจะหมุน ที่นั่งข้างหน้าได้นะครับ ให้มันเป็นโต๊ะ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็จะมีที่นั่ง มันจะเหมือนจะเป็นแบบโซฟา เป็นห้องรับแขกแล้วนะครับ แล้วก็ เนี่ยมันมี ประตูเบ้อเริ่มเลยนะ แล้วอันนี้นี่เขาคงต้องดีไซน์ มันใช้ดีไซน์อย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวของมันจะตกจากนี่นะครับ ตกจากร่องช่องนั่นนะแต่ว่าเนี่ยเขามี นี่นะ เป็นลำโพงนะ แล้วก็มีแม่เหล็กนะ แล้วเขาก็กะว่า มันจะใช้ USB-C ชาร์จ แล้วก็เราก็เอาลำโพงนี่ออกไปฟังเพลงได้นะตอนเราชิลข้างนอกนะครับ หรือว่า เราเอาไปติดที่ไหนก็ได้ เนี่ยติดที่นี่ก็ได้นะ ปุ๊บ มันก็อยู่นั่นนะ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มเปิดประตูนะ แต่ว่ามันไม่ work ตอนนี้มันเป็นแค่โชว์นะ แล้วก็ นี่นะ มันจะมีกระจก มาล่มเลยนะครับ โอเค กระจกนี่นะ sunroof นี่ก็คงจะเข้าไปใน production นะ แต่ว่าผมว่าเบาะอะไรเนี่ยมันคงไม่เป็นอย่างนี้หรอก แต่เขาก็ยังคิดดูว่าเขาอยากจะทำให้ มันใช้พื้นที่น้อย มันจะเปิดโล่งๆ ต่อไปนะเขาจะทำดีไซน์แบบนี้นะครับ แล้วก็ ไม่รู้อะอย่างอื่นนี่โอเคผมเราไม่มีสิทธิ์นั่งนะครับ เนี่ยเข็มขัดมันจะเป็นอย่างนี้นะ <laughs> ไม่รู้มันจะเป็นอย่างนี้จริงๆไหมเนี่ย แล้วก็ที่ไว้ของข้างหลังก็ ผมก็ว่ามันมีที่เยอะนะ ถ้าเราเทียบกับ BMIX นะ BMIX นี่ มันจะไซส์พอๆกับคันนี้นะ อาจจะใหญ่กว่านะ แต่ว่า ผมว่า iX นะมันแคบข้างหลังนะครับ อันนี้เขา พยายามทำที่เยอะสุดเลยเนี่ย โอเค อันนี้มันพอดีว่ามันเป็น 7 เบาะเอ้ย6เบาะนะ แต่ว่าถ้าไม่มีเบาะข้างหลังนี่นะ มันก็น่าจะมีที่ไว้ของเยอะมากแล้วนะ ถ้าเป็น 5 เบาะนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะ ถ้าเราเช็คดู if you can close the door please หลายคันนะถ้าเป็น BMIX อะ ข้างหน้าเนี่ยนะจมูกข้างหน้ามันจะยาวมากนะครับ แต่ว่าคันนี้อ่ะ ทุกคนสังเกตนะครับ เขาเรียก wheelbase มันเป็น 3.1 เมตรนะ แล้วก็แปลว่าเขาก็จะได้มีพื้นที่ที่มันใช้มีประโยชน์ได้ สำหรับผู้โดยสารหรือว่าไว้ของอ่ะ และข้างหน้านี่นะไม่แน่ใจนะว่ามัน <laughs> อันนี้มันก็ใหญ่นะไม่รู้ว่ามันใหญ่กว่า iX ไหมแต่ว่า iX ไม่มี frunk คันนี้เขาอาจจะทำ frunk ได้นะ แต่ว่าผมว่ามันใหญ่มากแล้วนะข้างหน้านี่นะมันต้องมีที่ว่างนะเนี่ยเขา มอเตอร์กับอินเวอร์เตอร์มันไม่ได้ใช้ที่เยอะขนาดนี้หรอก ก็แค่ <laughs> กะประมาณนั้นนะแต่ว่าผมยังไม่รู้เลยว่า production car มันจะเป็นยังไง มันจะมาปีหน้านะ ก็ ดูก่อนนั่นนะแต่ว่า ผมได้ยินนะว่าเขากะว่าคันนี้อ่ะ มันจะวิ่งได้ 500 กิโลเมตร แล้วถ้ามันจะวิ่งได้ 500 กิโลเมตร แปลว่าแบตเตอรี่มันน่าจะเป็นประมาณ 100 กิโลวัตต์ hour แล้วก็ถ้ามันเป็นประมาณ 100 กิโลวัตต์ hour มันก็น่าจะชาร์จเร็วมากนะ อาจจะเป็นสัก 280 ถึง 300 กิโลวัตต์นะ แล้วก็มันอาจจะมีลากรถพ่วงได้เยอะด้วยอ่ะ น่าจะเป็นไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้นะ แต่ว่า มันก็จะแปลกหน่อยถ้ามันลากรถพ่วงได้น้อย ก็เราก็คงจะหวังว่ามันอาจจะเป็น ไม่รู้อ่ะ 2,000 ถึง 2,500 กิโลมั้งiX นี่ก็เป็น 2,500 กิโลนะ คันนี้ ก็ดูสิ รถเบิ่มเลยมันก็ต้องลากได้เยอะสิ ก็ ต้องดูนะ ปีหน้าเขาคงจะเริ่มมีสเปคว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็จะเริ่มมีดีไซน์ว่ามันเป็นยังไง ก็ ดูก่อน โอเค วันนี้คุณก็ได้เห็นแล้วนะ EV9 Concept แล้วผมจะถามนะ คุณชอบไหม <laughs> คุณว่ามันเลิศไหม หรือว่ามันเวอร์ไป มันบ่งาม ผมว่า มันก็ยังดูโอเคนะเนี่ย แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริง มันจะเป็นอย่างนี้ไหม โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ